โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องผมนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะทำออกมาดีหรือเปล่า ผมก็จริงๆหน่อยอ่ะ ไม่เคยทำเนาะ จะลองดูแล้วกัน ตั้งใจ เดี๋ยวจะตั้งใจนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนห้องมาเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้ากดกันเลยเนาะ เดี๋ยวกดแล้วเรามาเจอกันอีกทีนะ โอเคครับ ตอนนี้ห้องก็มาที่เรียบร้อยอ๋อ เล่นเดอะ เนิร์สแล้วเจอด่านนี้ โอ้โห โคตรเซ็งเลยว่ะ มันเล่นยากอ่ะ เข้าซอยเยอะ วิ่งผิดปะเนี่ย เงียบเลย หาใครไม่เจอเลย โอ้โห เข้าไปในกันหมดเลยทุกคน ปั่นเสร็จแล้วมั้งปั่นเนี่ย เครื่องหนึ่งแน่นอนเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เจอเลย เข้าไปในกันหมดเนี่ย บนบ้านเหรอ ไม่มีเสียง สุดท้ายแล้ว เฮ้ย เขาเนียนกริบเลยคนนะ นี่ไง ฟาดเขาที่หลัง เฮ้ย มันมี โอ้โห คนนี้เขาไม่เห็น ฟาดเขาที่หลังจะรู้ถึงหัวใจ ปล่อยแห้ก่อนนะ นี่ไง ฟาดเขาที่หลังก็รู้ถึงหัวใจ ผมขอกระทืบเครื่องก่อนนะ เฮ้ย อีกคนเขาฮิวอ่ะ ผมโดนมองฮิว เฮ้ย รีบปั่นไปไหนเนี่ย ฟันเข้าที่หลังทะลุถึงหัวใจอีกหนึ่งสเต็ป เฮ้ยฟันโดนไม้เต็มๆเลยวะ เกิน เอาเมาแล้วทีเนี้ย เอาเจอคนอื่นเฉย ผมมาแล้วผมเมา โอ้โหเป็นปีก ทั้งวันปะเนี่ย โดนทั้งวันปะเนี่ย นี่ไงนี่ไงฮิวเหรอ โอ้โห เสาอยู่ไหนวะเนี่ย เสาอยู่ใสวะเนี่ย อ้าวเขาไม่ดิ้นเฉย ไปแห่ไปก่อนเหมือนเจออะ หรือหลอนไปเองวะ หรือฉันคิดไปเองนี่ไง เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย โอ้ยรีบรีบรีบไปไหนวะเนี่ย ผมไล่ต่อเลยนะไม่สนผมไม่สนใจผมไม่สนใจ เฮ้ย เมาเฉย มันเล่นยากอ่ะด่านเนี้ยเดอะเนิร์ดอะ นี่ไงฟันเข้าที่หลังจะรู้ถึงหัวใจ ผมไม่สนใจเครื่องนะตอนเนี้ยมันเป็นการเล่นที่แบบ ไม่ดีนะทุกคนอย่าทำตามนะ เขาเล่นเราต้องแบบ เข้าเครื่องหน่อยแบบคุมโซนอะ เนี่ยก็ผมไม่สนใจอะไรเลยปล่อยเขาปั่นเฉยอะชิว เดี๋ยวผมเดินมาเช็คเสียงเครื่องนี้กันนะ โอเค เฮ้ยรีบช่วยกันแบบนี้เนี่ย เป็นไรวะ ปั่นเหรอปั่นต่อ ปั่นต่อเหรอ เขารีบช่วยกันจัดเลย ผม เฮ้ยมันไปไม่ได้วะ เฮ้ยมันรีบช่วยกันเนาะ ยังไม่ได้ไปไหนเลย สงสัยเขาอยากโดนย้ำวะ โอ้โหไม่ถึง ยับยับเกมนี้ยับยับเลย เฮ้ย เออสักทีเถอะวะ เกินละเกินไหนละ ผมเดี๋ยวนะมีคนมาช่วยมีคนวิ่งมาช่วย เฮ้ยไม่โดนได้เหรอวะ วะ What the fuck ขอสักแผล ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อะไรวะทำไมตีโดนแต่ไม้วะนะ ผมได้รับไม้1 EA เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้วะ ขอย่อวะ เพิ่งที่พอร์ตบ่เดี๋ยว ไม่เจอกันเลยนะพอเด็กทั้งเกมเลยไม่เจอกันเลยนะ ผมต้องคุมเครื่องแล้ว เล่นไม่ได้ละ ไม่คุมเครื่องมันเล่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวแพ้เลย เออจูเก่งเหรอ คนนี้สวนกระแสเก่งเหรอสวนกระแสทาราเก่งใช่ปะ สวนกระแสทาราเก่งใช่ปะ ไปก่อนเลยเองอ่ะขึ้นเสาเลยขึ้นสู่ยอดเสาเลยเองอ่ะ ผมโกรธแค้นวะ ผมเห็นนะมีคนวิ่งอยู่ตรงนี้นะแต่ผมจะไปเอาคนนั้นอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยคันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหลุมเกิดตรงนี้เลย มันมีคนมีกุญแจนะไอคนที่ตายเมื่อกี้มีกุญแจ เห็นคนนะคนนึง สวยแล้วมันมีคนหนึ่งมีกุญแจเว้ย เนี่ยกุญแจ โอ้ยติด ติดเกิน เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหโอ้โหต่อหน้าต่อตา เฮ้ยติดแล้ว ไอ้คนนี้มันโดดยาวๆเลยวะ ส่วนกระแสทลายเก่ง เฮ้ยมันมีคนมาปั่นตรงนี้มันไปไหนแล้ววะ โอ้ติดอีกแล้ว ผมชักจะหัวร้อนแล้ววะ มันบ่ได้ยังไง มันมีคนเนียนไงมีคนเนียน2019ไง มันมีคนเนียน2019ทุกคน คนสุดท้ายในบ้านเดอะสตาร์อยู่ไหนวะ อ่าฮะเจอแล้ว นี่เขาเจอกุญแจปะเนี่ย เออก็ให้น้องเข้ามาก็ให้น้องเข้ามา เดี๋ยวผมแขวนคนนี้แล้วผมไปปิดหลุมเลยนะ โอ้โหไม่ได้32,000เลยอ่ะพอเด็ดไม่โดนแขวนเลย เฮ้ยหลุมอยู่ไหนวะลืมแล้ว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ การที่ไป1 EA เอ้ยมันมีลูกเอง ลูกเองก็เฮียแล้วมันมีอะดรีนาลีนนะ อ๋อเขาฮีนด้วยนะเขาฮีนด้วยนะ เฮ้ยผมรีบเกิน เขายื้อเวลาว่ะ เฮ้ยจะวิ่งอย่างนี้จริงๆเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เขาโดดตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ผมเมาอ่ะเหมือนผมแบบผมหาคนไม่ค่อยเจอนะผมเล่นฆาตกรอ่ะ เฮ้ยเขาจะเปิดประตูเหรอวะเอาจริงดิ เขาจะเปิดประตูเหรอวะคนนี้เนียนเลยทั้งเกมคนเนี้ย โอเค GG ครับ ไม่สุดยอดต่อเลย ผมเชื่อว่าเขามี perk ยึดบอลแน่เลยวะ มันช่วยกันเก่งมันช่วยกันเก่ง
Late nights, long fights, it felt right. We were up, we go out, we were so loud, we were so weekends, weekdays, we'd spend our own way. We were careless,
ได้แต้มเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเกือบ32,000อยู่ได้อยู่นะ แต้มเอามาเหตุไม่ถึงอ่ะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ กับคลิปแรกไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่านะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ